ฮัลโหลทูเห็นงานที่ปายส่งไปให้ยัง
ไม่เห็นเลยโทรศัพท์เป็นไรไม่รู้ว่าจะเอาไปทำ
เออเออไม่เป็นไรงั้นเองก็เดี๋ยวเอารหัสเฟซเข้าไปแล้วก็เองเอาไปเข้าดูงานที่ปายส่งมาแล้วกัน
เออเอองั้นเอารหัสผ่านมาเลย
เออเอองั้นเองจดตามข้านะ A B C D หนึ่งหนึ่งสอง at hotmail com อันนี้ hotmail นะ แล้วก็รหัส A B C D สองสองสี่ เออเออโอเค
ไอเข็มส่งงานไปให้ทูดูยัง
ข้าให้มันดูเรียบร้อยแล้ว
เคกูหิวข้าวไปหากินข้าวก่อน
ได้ชาร์จแบตก่อน
ระหว่างที่ปายกับเข็มนั้นกำลังจะไปกินข้าวอยู่
ชาร์จยัง
คนงานก็ได้แอบเข้าไปใช้รหัสเฟซเข็มเพื่อไปยืมตังค์ฝ้าย ด้วยความสนิทกัน ฝ้ายจึงรีบโอนให้ทันที
เออเข็มมึงถามไปทูยังไฟล์ที่ส่งไปอ่ะมันเปิดได้ปะ
ยังไม่ได้ถามเลยแบตหมดเนี่ยชาร์จอยู่
เออไปถามแล้วกัน
เฮ้ยไอ้ฝ้ายโทรมาไหมว่าตั้งห้าสาย
ไม่รู้ดิโทรกลับดิ
ฮัลโหลฝ้ายโทรมามีอะไร
เข็มนี่เย็นแล้วนะห้าพันที่ยืมไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืน
เฮ้ยเงินอะไรข้าไม่ได้ยืมเองเลยนะเมื่อกลางวันข้าไปกินข้าวกับไอ้ปายมาเอามาเชื่อเองถามไอ้ปายก็ได้
อะไรวะ
ไอ้ปาย
ฮัลโหลฝ้ายเออไอเข็มไปกินข้าวกับกูมาเออมันชาร์จแบตไว้อะคุยกับมัน
เออเอองั้นเองขับรถมาหาข้าที่บ้านนะนั่งก่อนเลยไหนเองเล่ามาดิ
ก็เมื่อตอนกลางวันเองยืมตังค่าไปห้าพันบอกว่าจะไปซื้อโน้ตบุ๊กนี่
ข้าไม่ได้ยืมเองมีหลักฐานเปล่า
มีดิอ่ะ
ไหนมาดูเออว่ะ
ไหนมาดูดิ
ที่ไปยืมตอนไหนวะกูชาร์จแบตไว้
เออมึงก็ไม่ยืมใครนะว่าแต่มึงเอารหัสให้ใครเปล่า
ให้แต่ไอ้ทูไปดูงานมึงไง
แล้วมึงโทรหาไอ้ทู
ฮัลโหลทุ ได้เข้าไปดูงานที่ปายส่งมายังที่ให้รหัสเฟซไปดูอะ
เปล่ายังไม่ได้เข้าไปเลยข้าอยู่ข้างนอกข้าเอาโทรศัพท์ไปซ่อมมายังไม่ถึงบ้านเลย
เออเออโอเคโอเค ไอ้ทูไม่ได้เป็นคนไอ้นี่ว่ะเข้าไปว่ะมันเพิ่งไปซ่อมโทรศัพท์มาเองเพิ่งได้น่ะยังไม่ถึงบ้านเลย
คือเองจะโดนแฮกวะ
ไม่โดนหรอกมั้ง
ไม่ใช่เข็มไม่ได้บอกรหัสกับใครหรือเปล่า
เออว่ะตอนที่กูพูดรหัสมีคนงานมานี่อยู่ ปัดพื้นที่บ้าน
หรือจะเป็นคนนั้นอ่ะ
งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไปแจ้งความหลังเลิกเรียนอะ
สวัสดีค่ะ
ครับ มีอะไรให้ผมช่วยครับ
วันนี้จะมาแจ้งความค่ะพอดีว่าโดนแฮ็กเฟซอะค่ะแล้วก็ไปยืมตังค์เพื่อนร่วมห้อง
เกิดเรื่องตั้งแต่วันไหนครับ
เมื่อวานตอนเย็นค่ะ
แล้วมีหลักฐานให้ผมดูไหมครับ แล้วมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์กับคุณด้วยไหมครับ
มีเพื่อนที่มาด้วยค่ะแล้วก็เพื่อนเพื่อนที่โดนโกงค่ะวันนี้ไม่ได้มา
แล้วคุณคิดว่าใครเป็นคนทำเหตุการณ์นี้
ตอนที่ฉันพูดรหัสผ่านนะคะก็สงสัยว่าเป็นคนคนสวนในบ้านนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็หายหายตัวไปไหนไม่รู้
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปลงบันทึกประจำวันให้แล้วผมจะติดต่อคุณกลับไปนะครับ
อ่า
ฮัลโหลครับคุณเขมนี่ผมเจ้าของคดีนะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมได้ ข่าวสารคืบหน้ามาแล้วบ้างถ้าเกิดมีข่าวสารเพิ่มอีกผมจะโทรหาคุณอีกรอบนะครับ ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตำรวจ
สวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยครับวันนี้
วันนี้ผมมามอบตัว
มอบตัวเรื่อง
ไอ้ที่ผมไปแฮ็กเฟซคนไปแล้วไปยืมตังค์ครับ ผมสำนึกผิดแล้วครับผมเลยอยากมามอบตัว
งั้นเดี๋ยวตำรวจขอโทรหาเจ้าของเรื่องก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณเขมอันนี้ผมเจ้าของคดีนะครับ พอดีว่าตอนนี้คนร้ายได้มามอบตัวแล้วเขาสำนึกผิดได้ แล้วหลังจากนี้ผมจะขออนุญาตคุณเขมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อนะครับ ครับสวัสดีครับ
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะครับ อย่าไว้ใจหรืออย่าให้รหัสเฟซหรือรหัสต่างๆแก่ผู้คนในที่สาธารณะหรือจะเป็นใครก็ตามเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดได้ แบบเหตุการณ์ในเรื่องครับ